ค่ะขณะนี้ทุกท่านก็พร้อมแล้วนะคะ จะขอเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะคะ การรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการและพนักงานมหาวิทยาลัย ประจำปีพ.ศ. 2565 และปีพ.ศ. 2566 ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณจุลีรัตน์จันนิตค่ะ ที่ปรึกษาอธิการบดีเป็นผู้ดำเนินรายการในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประธานในพิธีค่ะ ด้วยประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่อง ราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 และ 2566 โดยให้จัดส่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา มายังผู้ที่รับพระราชทาน โดยไม่ต้องเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทาน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จึงจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นในวันนี้ เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติ โดยมีข้าราชการและพนักงานมหาวิทยาลัยผู้ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยจำนวนทั้งสิ้น 53 ราย ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายกสภามหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ดร.ลือเดชเกิดวิชัย ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ และก็ขอเรียนเชิญท่านได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ โดยผู้เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่างๆ จะได้เข้ารับกันตามลำดับนะคะ ชั้นปรมพรช้างเผือก นางนฤมลสิริวัฒน์ ชั้นปฐมพรมงกุฎไทย นายสงกรานต์ขุนทิพย์ทอง นายสมสกุลจีรศิลป์ นางสาวดลยาด่านสวัสดิ์ นางสาวนิธินาถเจริญโภคราช นางเปรมวดีณนครพนม นางพัสพรเฉลิมลอย นางวิภาดาประสานทรัพย์ นางอมรวดีกลิ่นจันทร์ ชั้นทวีติยพรช้างเผือก นางดวงสมรรุ่งสวรรค์โพ ชั้นทวีติยพรมงกุฎไทย นายเจษฤทธิ์อังสุการจนกุล นายพีรพลชัชวาล นายสมศักดิ์คล้ายสัง นายเอกพงษ์อินเกื้อ นางสาวนภาศรีสุวรรณโชติ นางสาวรจนาจันทราสา ชั้นตริตพรช้างเผือก นายชนภัทรโตรสะ นางอัญคณาสุขสมจิต ชั้นตริตพรมงกุฎไทย นายนิพนธ์ชัยพฤกษทน นายพงศวีสุภานนท์ นายวรกตวรชัยรุ่งเรือง นายวีรยุทธ์พลายเล็ก นางสาวจีรพรอัจฉริยประสิทธิ์ นางสาวนันทิดาโอดธรรม นางสาวมณฑรบสุธาธรรม ชั้นจตุรถาพรช้างเผือก นายคชาพัฒน์หลิมเจริญ นายคมสันโสมนวัฒน์ นายพิพัฒน์ศักดิ์สิริเกษมกุล นายยุทธภูมิธนากิจบริสุทธิ์ นายวันจักรน้อยจันทร์ นายวินัยหมั่นคติธรรม นายสุริยันจันทร์สว่าง นางสาวชนภัสสรสิทธิวรงค์ชัย นางสาวปราณีศรีแก้ว นางสาวสิริมาพนาภินันท์ นางสาวสิริวรรณศักดิ์สิริฤทัย นางสุมาลีเทียนทองดี นางสาวอาทิตยาบัวศรี นางอาริยาผู้ระหง ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก นายนราศักดิ์ภูนาพลอย นายยงยุทธพัฒนสุกุล นายรัตนภักดิ์รุ่งสงฆ์ นางสาวการพิชชาแสนคำหมี นางสาวจุฑารัตน์โสธรจิต ว่าที่ร้อยตรีหญิงนิธิมาแก้วมณี นางสาวบุษราศรีกนก นางสาวพจนีอนุศรี นางสาวภูลสิริพรหมกูล นางสาวรุ่งรัตน์พัฒนกลั่น นางสาววรางคณาคงศีล นางสาววริศราวัดสิงห์ นางสาวสุวิมลเทพพนม ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย นายเอกชนน้อยเงิน เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านรองศาสตราจารย์ลือเดชเกิดวิชัยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติมามอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการและพนักงานมหาวิทยาลัยในวันนี้ค่ะ